ราศีพิจิกเป็นราศีที่ 8 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีนี้เป็นคนที่ลึกลับค่อนข้างเอาแต่ใจ แต่น่าหลงไหลนะครับ ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศี คนที่เกิดในราศีนี้จึงมักมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ และสื่อสารแบบตรงไปตรงมา สื่อสารแบบตรงใจนะครับ ชาวราศีนี้มีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบกับความจริง ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้นะครับ เพราะชาวราศีนี้มักตระหนักถึงสถานการณ์ที่ปัจจุบันอยู่เสมอ และมีลักษณะที่เป็น ความคิดที่เป็นผู้นำอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปิดเผยโชคชะตาความรักของท่านนะครับ หัวข้อในวันนี้ ใครคือคนที่จะก้าวเข้ามาทำให้ท่านใจเต้นแรงในเร็วๆนี้นะครับ หัวใจของท่านกำลังจะสั่นไหวอีกครั้ง พลังงานของความรักใหม่กำลังก่อตัวขึ้นรอบตัวท่าน ใครคือคนที่จักรวาลส่งมาให้ท่านได้พบเจอ ขอให้ท่านตั้งจิตเป็นสมาธิถึงความรักที่ท่านอยากได้ ถึงความรักที่ท่านปรารถนา แล้วลองมาเลือกไพ่ จาก 1 ถึง 2 กองนี้นะครับ ว่าความรักที่ท่านปรารถนาจะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านเลือกด้วยความสนุกและนึกถึงความรักที่อยากได้นะครับ เพราะคลิปนี้เป็นการสุ่มไพ่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ ได้ไพ่ The Lover หรือได้ไพ่คู่รักนะครับ ถือได้ว่าคนที่เลือกกองนี้ดีไม่น้อยเลยนะครับ เพราะคนที่จะเข้ามาทำให้ ใจของท่านเต้นแรงคือคนที่มีความผูกพันทางชะตาชีวิตกับท่านอย่างแท้จริง นี่อาจจะเป็นคู่แท้ที่ท่านรอคอย หรือคนสำคัญในอดีตที่กำลังจะกลับมาสร้างความชัดเจนอีกครั้ง ก็อาจจะเป็นได้นะครับ การพบกันครั้งนี้คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตรักของท่านเลยนะครับ ลักษณะบุคลิกของบุคคลคนนี้ที่จะเข้ามานะครับ คนคนนี้มีลักษณะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วจะทำอย่างมั่นคง อาจจะเป็นคนสองบุคลิกก็ได้ เช่น เป็นคนอ่อนโยน แต่ก็มีความเป็นผู้นำสูง คนนี้จะเข้ามาพร้อมกับการให้คำแนะนำที่ดีให้ชีวิตท่านนะครับ บทบาทที่เขาจะเข้ามานะครับ บทบาทของคนคนนี้เมื่อเขาเข้ามา เขาจะเข้ามาเติมเต็ม และสร้างความสมดุลให้กับชีวิตท่านนะครับ ความรักความสัมพันธ์นี้จะช่วยให้ท่านมองเห็นภาพรวมของความรักและชีวิตตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เป็นความรักที่จะเข้ามาเพื่อสอนให้ท่านรู้จักการเลือกและการประนีประนอมอย่างแท้จริงนะครับ ช่วงเวลาและสถานที่ที่ท่านอาจจะได้พบเจอกับบุคคลคนนี้นะครับ ท่านอาจจะได้พบเจอเขาในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจหรือการให้คำปรึกษา เช่น พบเจอในสถานที่ทำงานในห้องประชุม หรือในงานที่จะต้องทำงานร่วมกัน ช่วงเวลาคือเร็วๆนี้นะครับ ไม่นานนะครับ เมื่อท่านตัดสินใจที่จะรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง ท่านก็จะได้พบเจอคนคนนี้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายคือคำแนะนำจากพลังงานไพ่ The Lover ที่ท่านจับได้นะครับ ก่อนที่คนคนนี้จะเข้ามาขอให้ท่านจงเคลียร์ความรู้สึกและตัดสินใจให้ชัดเจนว่าท่านต้องการความรักความสัมพันธ์แบบไหน การรู้จักตัวเองอย่าง ที่ท่านไม่มีเงื่อนไขจะช่วยดึงดูด คนรักที่ใช่เข้ามาตามชะตาที่กำหนดไว้นะครับ หมายความว่าท่านจะต้องเข้าใจและเคลียร์ตัวเอง ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันค้างคาใจก็เคลียร์กับคนรักเก่าและ ให้ทำให้ตัวเองให้โปร่งใสนะครับ และคนคนนี้จะปรากฏกับชีวิตท่านในเร็ววันนี้นะครับ ต่อมาคือกัลยาณมิตรที่เลือกไพ่กองที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2จับไพ่ได้คือ The King of Wands นะครับ คืออัศวินไม้เท้านะครับ ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2เพราะคนที่จะเข้ามาทำให้ท่านใจเต้นแรงคือคนที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความใฝ่ฝันและความตื่นเต้น เขาจะก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วและเร้าใจนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่จะทำให้ท่านได้สนุกได้เดินทางและได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ขอให้ท่านเตรียมตัวรับกับความตื่นเต้นที่คาดไม่ถึงได้เลยนะครับ ลักษณะของบุคคลคนนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือล้น มีพลังงานเยอะ เป็นคนขี้เล่นกระตือรือร้น และรักการเดินทางหรือรักการผจญภัยนะครับ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเชื้อชาติ หรือมีภูมิลำเนาที่แตกต่างจากตัวท่าน และมักแต่งตัวดีมีสไตล์ เขาจะทำให้ท่านรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งนะครับ คนคนนี้เมื่อเข้ามาในชีวิตท่านบทบาทเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ บทบาทเขาคือเข้ามาแล้วเขาจะช่วยกระตุ้นและให้แรงบันดาลใจกับท่านนะครับ เขาจะช่วยจุดไฟในชีวิตให้ท่านกล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนกล้าที่จะทำตามความฝันมากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยสีสัน แต่อาจจะต้องใช้ความเข้าใจสูงในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่นั่นเองนะครับ ส่วนช่วงเวลาและสถานที่ที่อาจจะได้พบเจอกับบุคคลคนนี้นะครับ ท่านอาจจะได้พบเจอเขาในขณะที่ท่านเดินทางไปท่องเที่ยว หรือไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยผู้คนหมู่มาก เต็มไปด้วยคนใหม่ๆ การพบเจอกันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและกระทันหัน เช่นเพื่อนต่อเพื่อนได้แนะนำมาพูดคุยกันแล้วก็จากไป แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการพบกับคนคนนี้ครั้งแรกและท่านจะรู้สึกคลิกตั้งแต่แรกเห็น ช่วงเวลาคือหลังจากที่ท่านรับฟังคลิปนี้ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ 2 สัปดาห์เป็นต้นไปไม่เกิน 2 เดือนนะครับ หากท่านเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ออกไปเจอโลกภายนอกนะครับ คำแนะนำจากไพ่สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่ 2 คำแนะนำจากไพ่ The King of Wands นะครับ ขอให้ท่านจงเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้ออกไปสนุกและพบปะผู้คนใหม่ๆ อย่าเก็บตัวอยู่แต่ในที่เดิมๆนะครับ เมื่อออกไปแล้วก็ต้องมีสติในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยนะครับ เพราะคนคนนี้จะเข้ามาและออกไปเร็วเช่นกัน ถ้าเกิดว่าการเริ่มต้นไม่ดีนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านจะเลือกไพ่กองที่ 1 หรือเลือกไพ่กองที่ 2 นะครับ ก็ขอให้ท่านจงเชื่อมั่นในพลังงานของจักรวาล ความรักที่ท่านคู่ควรจะปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ท่านจงเป็นความรักที่ท่านอยากได้รับ แล้วคนคนนั้นจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตท่านในจังหวะที่ลงตัวที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หากท่านชอบคลิปอย่างนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ว่ารับพลังงานดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ